إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติ ที่ได้มาร่วมละหมาดวันศุกร์ทุกๆท่านนะครับ ในการดำเนินชีวิตของเรา ที่อยู่ในโลกดุนยานี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยต้องการที่จะให้ เรา เอาอิสลามของพระองค์เนี่ย ไปปฏิบัติในทุกๆมิติของการดำเนินชีวิต อิสลามจึงไม่จำกัดอยู่แค่มัสยิด อยู่ที่การละหมาดฟัรดู5เวลา วันศุกร์ก็อยู่แค่การละหมาดวันศุกร์ หรือ ได้ เวลาไปทำฮัจญ์ ก็ได้เดินทางไปทำฮัจญ์มีสตังก็อาจจะเดินทางไปทำอุมเราะห์ ซึ่งอิสลามไม่ได้อยู่ในมิติแค่นั้นเพียงอย่างเดียว แต่ อิสลามนี้จะต้องอยู่ในทุกๆมิติของการดำเนินชีวิต ขายของในตลาดนี่ก็ต้องมีอิสลาม คุณทำการค้าขายก็ต้องมีอิสลาม ลิ้นที่พูดอยู่เนี่ยก็ต้องมีอิสลาม ทำงานบริษัทต้องมีอิสลาม เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแกะนี่ก็ต้องมีอิสลาม แม้กระทั่ง ลิ้นที่ใช้พูดอยู่ เรามีครอบครัวเรามีลูกเรารับผิดชอบภรรยาอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีอิสลาม เพราะอิสลามนั้นไม่ใช่สังกัดอยู่เฉพาะเรื่องของอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงอย่างเดียว อิสลามต้องอยู่กับการพูดของเราอยู่กับการกระทำของเราในทุกๆอย่าง อัลลอฮ์ต้องการเห็น เราเอาอิสลามของพระองค์เนี่ยเข้าไปสู่มิติของการดำเนินชีวิตทุกอย่าง ถ้าอิสลามอยู่เฉพาะในเรื่องของการละหมาด การถือศีลอด การจ่ายออกไปจะเป็นซอดาเกาะห์หรือซะกาตก็ตามอยู่เพียงแค่นี้นะ ผู้หญิงคนหนึ่งท่านนบีคงจะไม่หุกกลมเขาอยู่ในนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน เพราะมีผู้หญิงชาวมะดีนะห์อยู่คนหนึ่ง คนคนนี้นะครับมีซอฮาบะห์ มาถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ อินนะฟูลานะ ตุซกัรมินกัษรติ ศอลาติฮาวะซิยามิฮาวะซอดะกอติฮา ฆอยรอันนะฮาตุซีจีรอนะฮาบิลิซานิฮา กอละฮิยะฟินนาร์ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ มีผู้หญิงคนหนึ่ง นางเนี่ยเป็นคน ไม่มีที่ตำหนิเลยในเรื่องของการละหมาด ละหมาดทั้งฟัรดูและสุนัตนี่มากเหลือเกิน ถือศีลอดทั้งฟัรดูและสุนัตนี่มากเหลือเกินจ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์จะเป็นซอดาเกาะห์หรือเป็นซะกาตก็ตามแต่จ่ายมากเหลือเกิน แปลว่าเรื่องอิบาดะห์หลักๆเนี่ยนะนางปฏิบัติครบสมบูรณ์ มีข้อตำหนิอยู่นิดเดียว ลิ้นของนางเนี่ยมักจะพูดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่เพื่อนบ้าน ท่านนบีฮุกกลมทันทีเลยนะครับว่าฮิยาฟินนาร์ วันกิยามัตนางจะอยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันหมายถึงอะไรครับพี่น้อง มันแปลว่าเรื่องละหมาดมากๆถือศีลอดมากๆบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์มากๆเนี่ยไม่ได้มีส่วนช่วยเหลืออะไรได้เลยถ้าลิ้นของนางไม่มีอิสลาม อัลลอฮฺอักบัร มีเรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์หลายเรื่องราวมากพี่น้องครับว่า ในตัวของคนเนี่ยแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานภาพใดก็ตามแต่ ต้องมีอิสลามถ้ามีอิสลามนะชีวิตของเขาจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ชีวิตของเขาจะพบกับทางออกที่ดีที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้แล้วให้แก่เขา ชีวิตของเขาจะพบกับความสะดวกง่ายดายในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ พี่น้องครับ ถ้าพูดถึงคนเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะ เรื่องของเด็กเลี้ยงแกะในบ้านเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะเด็กที่เลี้ยงแกะคนนี้เนี่ยเป็นคนที่จองโกหกปิ้นป้อนหลอกลวง แต่ถ้าพูดถึงเด็กเลี้ยงแกะในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนนี้น่าชื่นชมมาก และพี่น้องฟังดูให้ดีนะ รางวัลที่เขาได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะแล้วมีศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาได้รับรางวัลช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรบ้าง ครั้งหนึ่งท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุแกก็เดินทางไปค้าขายเดินทางออกไปต่างเมือง นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเดินทางออกไปแล้วอยู่ที่ชานเมืองมะดีนะห์เนี่ย ไปพบกับเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง ซึ่งก็เลี้ยงแกะเป็นหลายๆร้อยตัวนะเป็นร้อยๆตัวนะครับอยู่ที่เนินเขา ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนี่ก็เดินเข้าไปนี่นะครับเพื่อที่จะไปทดสอบดูซิว่าเด็กคนนี้นะที่เป็นเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย บริบทในชีวิตของเขาในขณะที่เขาเลี้ยงแกะอยู่เนี่ยมีอิสลามหรือเปล่า ท่านก็เข้าไปถาม ไปบอกว่ายากุลามโอ้เด็กน้อย อุรีดวะอัสตริยมินกะชาตันวาฮิดะ ฉันต้องการซื้อแกะของท่านสักตัวหนึ่ง ฉันเป็นคนเดินทางเนี่ยจะซื้อแกะมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำอาหารกินกัน เด็กคนนี้บอกว่าฉันไม่ใช่เจ้าของแกะ ฉันเป็นทาสรับใช้คนที่เป็นนายของฉันอยู่ทางด้านนี้ เขาเป็นเจ้าของของแกะฝูงนี้ ท่านอุมัรอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ท่านก็ไปบอกกับนายของท่านหน่อยสิ บอกว่าแกะนี่มันโดนสุนัขป่ากินไปตัวหนึ่ง ซึ่งแกะเป็นจำนวนหลายๆสิบตัวเป็นร้อยๆตัวเนี่ยนายของท่านก็คงไม่รู้อะไรหรอก เด็กคนนี้หันไปมองหน้าอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ในลักษณะที่ขมึงตึง และก็พูดกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าไอ้นัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนท่านใช้ให้ฉันทำอย่างนี้เนี่ย ในใจของท่านมีอัลลอฮ์ไหมไม่รู้เลยอัลลอฮ์ดูการกระทำของเราอยู่ไม่รู้เลยอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็นการกระทำของเราอยู่อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ถึงขั้นร้องไห้ ท่านบอกติดใจคำพูดของเด็กคนนี้ว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน เลี้ยงแกะอยู่แทนที่จะปล่อยแกะไปสักตัวหนึ่งก็ได้สตางค์ใส่กระเป๋าแล้วแต่เด็กคนนี้เป็นทาสรับใช้เป็นผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ เขาพูดกับ คนที่จะมาซื้อแกะว่าอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนถ้าท่านใช้ท่านทำอย่างนี้อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็เดินกลับมานะครับกลับมาถึงที่บ้านแล้วปั๊บเนี่ยท่านร้องไห้กลับมาแล้วก็มาขนทรัพย์สินจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปหาเด็กคนนี้ แล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้พาไปหานายของคุณเนี่ยเป็นใคร พอไปเจอนายคนนี้แล้วเนี่ยก็ไปพูดคุยแล้วก็ขอซื้อเด็กคนนี้จากการเป็นทาส แล้วก็ปล่อยให้เด็กคนนี้เนี่ยเป็นไท แล้วก็ขอซื้อแกะจำนวนหนึ่ง บางรายงานนะครับบอกว่าซื้อแกะหมดทั้งฝูงเลย100 กว่าตัว ซื้อเด็กคนนี้แล้วก็ปล่อยให้เป็นไท จากการเป็นทาสเด็กคนนี้ได้รับอิสรภาพด้วยคำถามที่มาจากอิสลามในบริบทของการเลี้ยงแกะไม่มีการโกหกไม่มีการหลอกลวงไม่มีการปิ้นป้อน ไอ้นัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน แล้วในที่สุดคนคนนี้ก็เด็กคนนี้ก็ได้รับอิสรภาพถูกปล่อยจากการเป็นทาสเนี่ยเป็นไทยแล้วท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็เลยบอกว่าฉันฮะดียะห์แกะฝูงนี้ให้แก่ท่านด้วยอัลลอฮ์อักบัรพี่น้อง จากสถานภาพของการเป็นทาส ได้รับอิสรภาพถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วยังได้แกะเป็นของรางวัลอีกหนึ่งฝูงพี่น้องลองคิดดูซิว่าอัลลอฮ์ให้กับคนคนนี้ขนาดไหน เพราะฉะนั้นชีวิตของเราในโลกดุนยานี่นะ ถ้าอยู่ในบริบทอิสลามในทุกๆมิติของการดำเนินชีวิต ชีวิตของเราจะไม่มีคำตกอับชีวิตของเราจะไม่มีคำว่าต่ำต้อย ชีวิตของเราอัลลอฮ์พร้อมที่จะมอบทางออกที่ดีให้แก่ชีวิตของเรา ขอให้เรามีอิสลามในทุกๆช่วงของการดำเนินชีวิตคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดคุณต้องมีอิสลามโกงตาชั่งไม่ได้โกหกหลอกลวงสับปรับกลับกรอกปิ้นป้อนไม่ได้ ต้องมีอิสลาม เลี้ยงแกะนี่ก็ต้องมีอิสลามวัลลอฮิพี่น้องปลูกทำพืชผลทางการเกษตรนี่ก็ต้องมีอิสลามถ้าเกิดไม่มีอิสลามแล้วก็ทุกอย่างนี่ก็จะเสียหาย มีอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นแม่ค้าเหมือนกันพี่น้อง แม่ลูกสองคน นะครับตอนกลางวันเนี่ยลูกก็นำเอาน้ำนมเนี่ยนมอูฐนี่นะครับเอาไปขายในตลาด ปรากฏว่าในช่วงนั้นหลังจากท่านนบีตายไปแล้วหลายปีท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุตอนนั้นเป็นคอลีฟะห์อยู่ปกครองอยู่ประมาณปีที่5ปีที่6ของการเป็นคอลีฟะห์ของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ ท่านอุมัรนี่ก็จะมีคนคอยติดตามอยู่คนนึงชื่ออัสลัม ตอนกลางคืนเนี่ยท่านอุมัรก็มักจะชวนท่านอัสลัมเนี่ยเดินออกไปตามบ้านเรือน มีอยู่ครั้งหนึ่งเดินไปที่กำแพงเมืองของบ้านหลังหนึ่งซึ่งได้ยินเสียงสนทนาระหว่างแม่กับลูก ตอนกลางวันลูกสาวนี่ได้ยินว่า ยาบาอิอัลละบันโอ้ บรรดาคนที่ขายนมทั้งหลาย ลาตะชูบูอัลละบันบิลมา ท่านทั้งหลายอย่าได้เอาน้ำเนี่ยไปผสมกับน้ำนมนะฟะตะกุชุลมุสลิมีนเพราะเป็นการหลอกลวงพี่น้องผู้ศรัทธาอย่าทำอย่างนี้นะว่าไม่ยัฟอัลซาลิกะฟะซาฟะยุอากิบุอุมัร อิบนุคอตตอบอาซาบันอาลีมัน ถ้าใครทำอย่างนี้แล้วอุมัรจะลงโทษอย่างหนักอย่าทำอย่างนี้เด็ดขาดเพราะการนำเอานมไปผสมกับน้ำหรือเอาน้ำไปใส่ไปน้ำนมแล้วก็ไปขายในตลาดเนี่ยเป็นการหลอกลวงพี่น้องมุสลิมเพราะมีเสียงเรียกร้องไปเยอะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอานมเนี่ยผสมกับน้ำท่านอุมัรก็สั่งแบบนี้พอสั่งแล้วท่านอุมัรก็แน่นอนกลางคืนก็เดินตรวจตาดูซิว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมที่สำหรับคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงปรากฏว่าได้ยินแม่ลูกสองคนเนี่ยสนทนากัน แม่นี่ใช้ให้ลูกสาวทำอย่างนี้ ยาบุนัยยตี โอ้ลูกสาวน้อยๆของฉัน กูมีอิลาฮาดัลละบัน ลุกไปที่น้ำนมนี่นะฟัมซะกีฮิบิลมาอิแล้วก็เอาน้ำนี่นะไปผสมกับน้ำนมมันจะได้จำนวนเยอะขึ้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกก็จะนำเอาไปขายในตลาด ลูกก็บอกว่ายังไงแม่ วันนี้ชัดเจนเลย คนรับใช้ของท่านอุมัรเนี่ยเดินประกาศเป่าประกาศในตลาดเลยว่าห้ามไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาน้ำไปใส่ในนมแล้วก็ไปขายหมายถึงเอานมผสมกับน้ำแล้วก็เอาไปขายเพราะการกระทำแบบนี้เป็นการหลอกลวงพี่น้องผู้ศรัทธา แม่ก็เลยบอกว่าลูกกูมีอิลาฮะดัลละบันฟัมซะกีฮิบิลมาอิ ลุกขึ้นไปเอาน้ำมาใส่ในน้ำนมซะฟะอินนะกีฟีมะกานิน ลา มากานะอุมัรฮุนา เพราะเธอนี่นะลูกจ๋าลูกอยู่ในสถานที่ที่อุมัรไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจะไปกลัวอะไรล่ะทำไปเถอะอุมัรไม่รู้หรอก อัลลอฮ์พี่น้องอุมัรนี่ฟังอยู่ตลอดเวลาท่านอัสลัมนี่ก็ฟังอยู่ตลอดเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเกิดขึ้นลูกก็บอกว่าแม่ครับ แม่จ๋าจะทำอย่างนี้เนี่ยอุมัรไม่ได้อยู่ที่นี่แต่พระเจ้าของอุมัรเนี่ยเห็นการกระทำของเราอยู่เราจะไม่ละอายใจเลยหรือ ลูกจะไม่เอาน้ำไปส้มน้ำนุ่มอย่างเด็ดขาดลูกจะไม่ทำอย่างนี้อย่างเด็ดขาดเพราะอุมัรไม่ได้อยู่ที่นี่แต่อัลลอฮ์พระเจ้าของอุมัรนั้นอยู่ที่นี่ อุมัรก็เลยสั่งกับอัสลัมบอกว่าจำบ้านนี้เอาไว้ให้ดีนะ และพรุ่งนี้ช่วยมาสืบให้ฉันหน่อยว่าคนในบ้านเนี่ยมีกี่คนมีกี่คนมีใครกับใครบ้าง ตอนเช้าสายๆฉันอัสลัมก็เลยไปสืบดูซิว่าบ้านหลังนี้มีใครปรากฏว่ามีแม่ลูกสองคนอยู่และลูกก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ท่านอุมัรก็เลยได้ข่าวตรงนี้ก็กลับไปถามในครอบครัวเลย ไปถามว่า นี่พวกเธอทั้งหลายเนี่ยหมายถึงลูกๆกันนะ อับดุลลอฮ์ ท่านมีภรรยาแล้วใช่ไหมใช่ครับ ท่านอับดุลเราะห์มานมีภรรยาแล้วใช่ไหมใช่ครับ ท่านเซดมีภรรยาแล้วใช่ไหมหมายถึงลูกของท่านอุมัรทั้งหมดแต่ท่านอาซิมยกมือบอกว่าฉันยังไม่มีภรรยาถ้าพ่อเนี่ยเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ดีเป็นคนมีอีมานแล้วก็พ่อรับรองแล้วแล้วก็อัลลอฮ์จะให้ความจำเริญกับชีวิตของฉันอย่างแน่นอนอาซิมก็ยกมืออาสาว่าจะได้แต่งงานกับคนนี้ท่านอุมัรก็ส่งคนไปทาบทามพี่น้องลองคิดดูนะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่พ่อตายมาหลายปีแล้วอยู่กับแม่แก่ๆแล้วก็ต้องมีอาชีพในการรีดนมอูฐไปขายในตลาดต่อมาลูกของผู้ปกครองอัลลอฮฺอักบัรลูกของผู้ปกครองนั้นเป็นผู้ที่ไปสู่ขอนางแล้วก็แต่งงานกับนางด้วย ในประวัติศาสตร์บอกว่าหลังจากแต่งงานไปแล้วท่านอาซิมกับผู้หญิงคนนี้นะชื่อว่าอุมมุอิมาเราะห์บินติซุฟยาน ท่านอาซิมกับอุมมุอามาเราะห์นะครับแต่งงานกันแล้วปั๊บก็ได้ลูกสาวมาคนหนึ่งลูกสาวคนนี้ไปแต่งงานแล้วก็ได้ลูกสาวมาอีกคนหนึ่งลูกสาวที่เป็นเหลนของท่าน ที่เป็นเหลนของท่านอาซิมเนี่ยนะซึ่งเป็นโหลนของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยเป็นแม่ของท่านอุมัรอับดุลอาซีซ อุมัรอับดุลอาซีซนั่นแน่นอนยิ่งถ้าเราไปเปิดดูในประวัติศาสตร์ก็คืออุมัรคนที่สอง ซึ่งมีความเที่ยงธรรมมีความเด็ดเดี่ยวมีอีมานที่หนักแน่นเป็นคอลีฟะห์หนึ่งนะครับในการปกครองสืบแทนจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ทดแทนให้พี่น้องครับ ขอให้ในบริบท ของชีวิตของเรามิติของชีวิตของเราเนี่ยมีอิสลามอยู่ในจุดที่อัลลอฮ์ทดสอบเราเท่านั้นแหละ เด็กผู้หญิงคนนี้โดนทดสอบว่าแม่ช้าให้เอาน้ำผสมกับนม เอาไปขายแต่ลูกบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลยอุมัรไม่อยู่ก็จริงแม่จ๋าแต่อัลลอฮ์มองเห็นเราอยู่ ด้วยการกระทำตรงนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกย่องนางให้สูงส่งขึ้นเหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะด้วยการพูดประโยคเดียวนะครับว่าท่าน อับดุลลาห์อิบนุอุมัรใช้ให้ฉันเนี่ยขายแกะแล้วก็ไปบอกกับนายว่าหมาป่ามันกินไป ใช้ฉันทำอย่างนี้แล้วอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนไอนัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ในที่สุดแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นผู้ที่ ให้เกียรติแก่เด็กคนนี้อย่างมาก ให้ทรัพย์สินแก่เขาให้อิสรภาพจากการเป็นทาสนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งใครก็ตามแต่ที่อยู่ในหลักการของศาสนาแล้ว ให้เกียรติกับหลักการของศาสนายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในจุดที่อัลลอฮฺทดสอบชีวิตของเราว่าจะเอาของผิดหรือจะเอาอิสลามมาสู่ชีวิต ถ้าเราสอบผ่านตรงนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ไปดูทางออกของคนที่เขายึดเอาหลักการของศาสนาในมิติที่เขาโดนทดสอบตรงนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขาอย่างมากมายแล้วก็ยังมีเรื่องเล่าต่างๆอีกเยอะนะครับเชคต่างๆในประเทศอียิปต์เนี่ยขึ้นคุตบะห์แล้วเนี่ยนะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟในอาหารเสิร์ฟในโรงแรมเนี่ยอยู่ในประเทศคูเวตเขาไปพูดอะไรประเทศ ฝรั่งเศสนะครับ เชคคนนี้ชื่อมุฮัมมัดฮัสซานเนี่ยเคยไปพูดในฝรั่งเศสแล้วก็เห็นเด็กคนนี้ก็มานั่งฟังคุตบะห์มานั่งฟังมุฮาดะเราะห์มานั่งฟังคำบรรยาย หลังจากนั้นไปแล้วก็ไม่เจอเด็กคนนี้ก็เลยถามว่าเด็กคนนี้ไปไหน เพื่อนๆเขาบอกเด็กคนนี้สบายไปแล้ว ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังว่าเด็กคนนี้เนี่ยเคยเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารในภัตตาคารแห่งหนึ่ง แต่การที่เขาเสิร์ฟอาหารเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟอาหารร้านข้างล่างอย่างเดียวนะต้องขึ้นไปเสิร์ฟบนโรงแรมด้วยมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวสวยงามมากๆเข้าไปในลิฟต์นะพร้อมกับเด็กหนุ่มคนนี้อัลลอฮฺอักบัร พอเข้าไปแล้วปั๊บเด็กหนุ่มคนนี้นะถืออาหารแต่หน้าก้มอยู่อย่างนี้ ผู้หญิงคนนี้แปลกใจ หนุ่มก็ยังหนุ่มอยู่ แล้วทำไมฉันแต่งตัวสวยๆขนาดนี้เนี่ยมีแต่คนมองฉันแต่ทำไมคุณไม่มองฉันเลยอ่ะก็ถามเด็กหนุ่มคนนี้เด็กหนุ่มคนนี้บอกว่าอัลลอฮ์ห้ามที่จะมองเพศตรงข้ามในลักษณะที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย อิสลามห้ามศาสนาอิสลามห้ามผู้หญิงคนนี้แปลกใจนะมีด้วยศาสนาไหนห้ามมองผู้หญิง ก็เลยสนทนาคุยกับเด็กคนนี้ แล้วก็ต้องการที่จะรู้จักศาสนาของเด็กคนนี้เด็กคนนี้บอกผมไม่มีความรู้อะไรมากหรอกถ้าจะรู้ศาสนาและอยากจะสนใจต่อศาสนาอิสลามให้ไปหาอิหม่าม ก็ให้เด็กหนุ่มคนนี้นะพาไปหาอิหม่ามอิหม่ามก็แนะนำอิสลามให้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว 2-3 วันหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็มารับอิสลามกับอิหม่ามคนนั้น แล้วก็ถามกับเด็กหนุ่มคนนี้นะคุณเนี่ยฉันเนี่ย รับอิสลามแล้วคุณจะแต่งงานกับฉันไหม เด็กหนุ่มคนนี้บอกถ้าเกิดคุณรับอิสลามแล้วเป็นการรับอิสลามเพื่ออัลลอฮ์จริงๆฉันก็ยอมแต่งงานพอหลังจากแต่งงานเพิ่งจะมารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยอย่างมหาศาล พี่น้องอยู่ในลิฟต์เพียงวินาทีเพียงไม่กี่นาทีนะอัลลอฮ์ทดสอบเด็กคนนี้ดูที่ว่าจะมองผู้หญิงคนนี้ไหมยังหนุ่มยังแน่นแต่ก้มหน้าอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างต่างๆที่มันเกิดขึ้นว่าชีวิตของเรามิติของการดำเนินชีวิตทุกขั้นตอนพี่น้องพยายามมีอิสลามอยู่ในนั้นแล้วอัลลอฮ์จะช่วยเหลือชีวิตของเราสาเหตุที่บางครั้งชีวิตของเราต้องพบกับความฟุ้งซ่านพบกับปัญหาอะไรต่างๆลองดูสิ ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเอาอิสลามไปใช้ในมิติต่างๆของชีวิตของเราบ้างหรือเปล่าค้าขายมีอิสลามไหมแต่งตัวมีอิสลามไหมคำพูดที่นั่งพูดกับพี่น้องตอนกินอาหารกินกาแฟกินโรตีในตอนเช้าๆเนี่ยมีอิสลามไหมถ้ามันมีอิสลามแล้วก็มันมาเกิดขึ้นในจุดที่อัลลอฮ์ทดสอบ แล้วคนคนนั้นสอบผ่าน นะครับเอาอิสลามเลือกเอาอิสลามที่จะให้มันมาสู่ชีวิตให้มาสู่การปฏิบัติของเราตรงนั้นแหละเราจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายก็ฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับว่า เราต้องตรวจสอบชีวิตของเราอยู่ทุกวันนะครับว่าเราทำภารกิจต่างๆมากมายในชีวิตประจำวันของเรา ลองถามตัวเราเองนะครับว่าตรงนั้นมีมิติของอิสลามอยู่ในช่วงชีวิตนั้นๆของเราหรือเปล่า أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر على أعدائك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، فاذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.